วยกับน้องสักจานคงดีขอบคุณครับผม แม่ผัวสาวตายังว่าพี่เสกสรรอาบ้านอยู่ใกล้กันละมองเห็นและทุกวันและทุกวี นึกว่าน้องนั้นมันตรงบ้านพี่แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วเรา มือละน้อยน้องก็รอยกันเอง มือซ้ายส่งมามือขวา มาได้น้องขนาดเป็นแม่บ้านเมืองนาฟ้าไม่แจ้งจางปางไม่เมืองไม่ทางไรมัน แม่ผัวคนดีวันนี้จะแกงอะไร อะไรจะกินกับใครมีไหมและเพื่อนที่น่าเลิก แกงก็น้องร้อนของเขาพาเธอได้กินร่วมกันพี่คงนอนฝันถึง แก พิเศษไปยังแม่ครัวแล้วกันช่วงนี้ครับผมอยู่ในรูปแบบรำวงของพวกเราทีมงานไทยรถแห่จ้า โอ้โหถือว่าด้านล่างนี่เตรียมความพร้อมมาอย่างดีนะฮะมองไปทางไหนเห็นแต่โล่งทั้งนั้น สุดยอดมากๆเลย มือน้อยน้องก็รอย
ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็จัดส่งเร่งด่วนอีกหนึ่งชุดนะวันนี้ก็เย็นเลยนะผมก็ลูกค้ากว่า <laughs> จะคุยกันจบกว่าจะมัดจำกันให้แล้วก็จะให้รีบไปส่งเลยนะชุดนี้ก็จะเป็นเบส21 นิ้วแต่ลูกค้าเน้นเปิดเพลงเน้นดีเจพูดนะลูกค้าเลยเอาตู้กลางนะครับเซตนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าลูกค้าจัดของเต็มจริงๆนะครับลูกค้าจัด เบสไว้5นะครับอันนี้เป็นตู้เบส21 นิ้ว Storm นะครับเราใส่ไว้5ให้เลยนะครับนี่เป็นไงครับดอก SA ตัวแข่งนะครับหรือใครจะเอาดอก Storm ก็ได้อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะนี่ลูกค้าเจาะจงมาว่าขอเป็นแบรนด์ SA นะครับดอกนะครับก็จะได้เป็นตู้ โฟเมก้าน้ำเงินนะครับขอบเหล็กหูยกเหล็กตะแกรงปั๊มนะเป็นสูตร21 นิ้วนะครับผมดอก SA ไว้5นิ้วตัวแข่งนะครับตอนนี้ตัวแข่งหมดเลยนะครับแม้แต่ดอกเสียงกลางก็จะอัพเป็น15 นิ้วนะครับ SA แล้วก็แหลมนะจะเป็นตอง8 SA นะครับผม2ใบแต่ตู้เป็นตู้ Storm นะครับก็จะเอาชุด Storm ก็ได้นะครับแต่นี้ลูกค้าบอกเน้น SA นะครับผมแล้วก็แยก3ทางนะครับเห็นกลางกับแหลมอยู่ใบเดียวแบบนี้มันแยก3ทางนะครับผมก็ มาดู นี่ครับเพจ Speakon ตู้ร้านเรานะครับผม ส่วนกลางแหลมเราเป็น Speakon ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ มี4รูนะครับกลาง2รูแหลม2รูเอาไว้พ่วงนะครับเราก็ต่อแยกกันอย่างชัดเจนนะครับผมนี่สวยๆเลยเดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงนะครับชุดนี้รับงานแข่งได้เลยนะครับชุดนี้นะครับผมก็ลูกค้าจะเล่นไปเป็นดีเจด้วยนี่ผมจัด mix ดีเจให้นะ mix ตัวนี้เวลาพูดนะครับแล้วมันจะตัดเสียงคนร้องนะครับเวลาเราเปิดโจ้โจ้พอเราพูดไปนะครับคนร้องมันจะหยุดนะครับลูกค้าก็สั่งมาว่าจัดให้พี่ด้วยเพราะพี่เล่น ไปเล่นดีเจเปิดนะครับเป็นสวนสนุกบ้านสนุกตามงานวัดนะครับนึกออกไหมครับเป็นบ้านลมเอยเป็นปลาโป่งเอยนะครับเป็นรถไฟเอยชิงช้าสวรรค์เอยเนี่ยลูกค้าจัดไปนะครับในชุดนี้นะครับผมก็ตอนแรกคุยกันเรื่องปีคอร์สเราจัด mix ให้เลย12ช่องเต็มอัตราไปเลยนะครับเหลือๆไปเลยอนาคต ใช้เครื่องดนตรีใช้อะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับผมอ่ะปลั๊กไฟ VIP 10 ใหม่ล่าสุด ไมค์ลอยให้ไป 1 ชุดนะครับผมแล้วก็ EQ 1 ชั้นนะครับแล้วก็ cross 4 ทางนะครับตัวนี้ลูกค้าเล่นแยกอิสระนะครับผมก็ แยกให้เลยเดี๋ยว power มันมืดแล้วเดี๋ยวปิดแสงไฟก่อน ปิดไฟ power ก่อนมันจะได้สวยนะครับอ่ะ ปิด cross ด้วยก็ได้ นะครับผม cross ก็จะเป็นแยกเบสนะครับกลาง horn แหลมแต่ตัวเนี้ยลูกค้ายังไม่มี horn นะครับลูกค้าไม่เอาเราก็ยังไม่ต้องไปใช้มันเราก็ใช้เบสใช้กลางใช้แหลมนะครับผมก็ตัวเนี้ย power ก็จัดเต็มนะตัวนี้จะเป็น VIP 5K ตัวนี้เป็นหน้า VIP นะครับใหม่ล่าสุดนะครับผมหน้านี้ผมยังไม่ได้รีวิวขายเลยนะครับของ Storm นะครับ VIP นะครับยังไม่ได้รีวิวขายเลยแต่ว่าทำขายไปเป็น10 ตัวแล้วนะลูกค้ามาหน้าร้านลูกค้าก็ชอบลูกค้าก็สั่งแต่ผมยังทำไม่ทันเลยนะครับตอนนี้นะครับสำหรับหน้านี้นะปกติจะเป็นหน้าประกอบนะครับแต่นี่หน้า VIP ตัวนี้เราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่าวัตต์นี้ อะไรนะครับงบนี้อะไรนะครับผมยังไม่ได้ทำคลิปอ่ะ VIP 5K ตัวนี้ 5K ก็คือ K ก็คือ 1,000 นะครับ 5K ก็คือ 5,000 นะตัวนี้จะเป็น 5,000 วัตต์นะครับผมขับเบสข้างละ2ใบนะครับอิ่มๆนะตัวนี้นะครับโลโก้ชัดเจนเนี่ยพอเปิดไฟมาเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นสีชมพูแล้วตรงนี้เป็นสีขาวแล้วจะไปไฟวิ่งหยดน้ำนะก็จะมี mute นะครับกดหยุดเพลงได้นะครับแล้วก็มีไฟขีบนะครับผม ส่วนตัวนี้ 2.4K ตัวนี้ไม่ใช่ 2.4K ตัวนี้ 2,000 นะตัวนี้ 2,000 วัตต์นะครับแต่ป้ายไม่มีนะครับผมป้าย 2K 2K มีแต่เอามาใส่ตัว 1,600 นะครับก็คร่าวๆชุดนี้ power จะเป็น 5,000 วัตต์ขับเบส 2,000 วัตต์ขับกลางแล้วก็ 1,600 ขับแหลมนะเหลือๆเลยนะครับใช้คำว่าเหลือๆเลยนะครับนี่ ชุดนี้นะครับผมคร่าวๆ 150,000นะครับไอ้ตัวนี้จะมี rack ไม้ด้วยนะครับจะมี rack ไม้ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น rack mix นะครับแล้วก็ power แหลมอยู่ในนี้นะครับผมก็150,000นะครับจัดไปสวยๆชุดแข่งแบบนี้เลยนะครับผมแต่ละชุดไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เราต้องแจ้งก่อนนะครับผมแล้วก็ Speakon สีน้ำเงินนะเป็นเบสนะครับสีแดงนะครับเป็นกลางนะครับสีเขียว เป็นแหลมนะผมแยกให้หมดเวลาลูกค้าเดินจะได้ไม่ต้องงงนะฮะอย่าง 5,000 วัตต์นะครับสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ตัวนี้ 2,000 วัตต์สีแดงนะครับขับกลางแล้วก็ตัวนี้ 1,600 สีเขียวนะครับแยกกันอยู่ชัดเจนนี้ก็มืดหน่อยนะลูกค้าคุยกับเราเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่าเพิ่งจะโอนมัดจำเมื่อกลางวันนี้เองนะเมื่อตอนบ่ายนี้เองแล้วก็ให้ไปส่งอีกวันหนึ่งเลยลูกค้าบอกออกงานอยู่ไม่ค่อยมีเวลารับสายนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีคลิป ไปติดตั้งที่หน้างานที่ลพบุรีนะครับตอนนี้เดินทางไปศาลพระการนะเป็นงานศาลพระการที่ลพบุรีก็จะด่วนให้นะตอนนี้งานเยอะมากนะครับก็ทยอยทำให้ทุกท่านให้ทันแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้อ่ะเดี๋ยวผมมาเล่น mix เล็กตัวนี้ให้ดูว่า มันทำไมมันเขาอยากได้เพราะว่าเขาเป็นแบบแนวดีเจใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดฟังก่อน อ้าวปิด power ไปหมดแล้วเดี๋ยวเปิด power แป๊บ ชึบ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 เอ้าไป
ขอเสียงคนไม่กลัวฝนหน่อยค่ะ
อ้าวอ้าวลุยเซ็ตเซ็ตนะครับผมเวลาเราพูดไมค์นะเสียงเพลงมันจะตัดนะทีนี้เขาเรียกว่า mix DJ นะแล้วก็มาช่วยนะก็บลูทูธเข้าที่นี่ได้เลยนะแล้วก็ไปเข้าที่ mix นะครับผมก็จะควบคุมได้นะเสียงเพลงก็จะเบาลงเดี๋ยวเราหยุดนะครับ
ลาสวงในลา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 อยู่แห่งไหนเธอหัวใจคนเก่าก่อน ลมยังหนาวรู้ว่าจะพาใจก็วันวัน
ชอบชอบชอบ
ตอนนั้นฉันเพียงนอนอกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนตอนเปิดฟ้าเพียวได้โจแอนโจจ้า
อยากไป ก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยประมาณ 150,000 บาทนะชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นเบส21ตัวท็อปตัวแข่งกลางเป็นตัวท็อปตัวแข่งแหลมเป็นตัวท็อปตัวแข่ง power จัดเต็มขนาดนี้นะผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการชุดเครื่องเสียงนะไม่ว่าจะจัดเป็น horn เป็นกลางเป็นแหลมเป็นตู้แขวนนะเป็นงานเครื่องไฟดนตรีเราจัดหมดนะฮะก็ชุดนี้คร่าวๆ150,000ได้แรงๆแน่นๆเลยเดี๋ยวไปจัดส่งลูกค้าหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้เลยจุ๊บอินเตอร์ก็โอ้โหมืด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 กันเลยครับวันนี้ก็ยังมีอีก2ชุดพรุ่งนี้หน้าร้านนะก็ต้องแยกลูกน้องไปส่งชุดหนึ่งแล้วก็ผมต้องดูแลลูกค้าหน้าร้านอีกชุดหนึ่งนะผมก็อยากได้แบบไหนนะครับมีงบเท่าไหร่เราจัดได้นะครับผมอย่างชุดเนี้ยถ้าจะลดของเล่นเป็นไว้4เล่นเป็นกลางท็อปลงน้อยกว่านี้นะครับประมาณ130,000 135,000เงี้ยเราก็จัดได้นะครับแต่เนี้ย150,000ลูกค้าบอกจัดให้เต็มไปเลยตอนแรกลูกค้าจะเบส24ด้วยแต่เบส24ไม่มีหูยกลูกค้าบอกต้องเคลื่อนย้ายไปบ่อยลูกค้าเลยไม่เอานะผมก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวอาจจะได้ไปส่งลูกค้าหน้างานนะผมอยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้ทั้ง step นะ horn นี่มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ มีเป็นโกดังนะ <laughs> ต้องใช้คำว่ามีเป็นโกดังนะสินค้าเรานี่ครับ นี่ลูกน้องก็ต้องคอยประกอบกันนี่ลูกค้านะครับเอาหมูหันมาฝากจากเปโตนะหมูหันเปโตนะก็มาซ่อมเครื่องเสียงนะครับเราซ่อมให้ฟรีลูกค้าก็ใจดีนะครับก็หั่นหมูมาให้เรากินนะผมแล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสต็อกนะครับตอนแรกลูกค้าคุยจะเป็นแบบนี้นะเป็นปีคอร์สแบบนี้นะครับแต่ลูกค้าบอกเน้นใช้พูดผมเลยบอกเอา mix ดีกว่าพี่แล้วก็ มันจะจบง่ายกว่านะครับผมก็เล่นเป็น mix เป็นอะไรมันก็สวยกว่านะครับไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเน้นแบบงานเครื่องไฟนะครับลูกค้าจะเน้นเป็นงานดีเจนะผมก็ประมาณนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเดี๋ยวให้ลูกน้องถ่ายคลิปมาผมอาจจะไม่ได้เดินทางไปนะเพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้ามาอีกหลายเจ้าเลยต้องขอประทานอภัยด้วยเดี๋ยวผมจะติวลูกน้องไปแล้วกันนะครับว่าเล่นยังไงเปิดยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูหน้างานลพบุรีการเมืองริงนะครับพญาริงนะครับพญาริงครับผมก็ อยากได้แบบไหนเบส18เบส21เบส24ตัวท็อปตัวกลางให้ผมคำนวณได้นะมีงบมาวางผมอย่างเนี้ยผมคร่าวๆ150,000แต่บางท่านบอกว่าผมมี130,000 120,000ผมคำนวณให้ได้ผมจะต้องไล่คำนวณตั้งแต่ดอกนะครับ power จะใช้กี่วัตต์จะใช้ mix อย่างงบน้อยใช้ mix เล็กกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะต้องเป็นคนวางงานให้ลูกค้าทั้งหมดนะผมก็ประมาณนี้อยากได้แบบไหนผมจัดให้นะครับผมอ้าวฟังเพลง
เอ้ยผมยายผมยินต้องดับแดดดินเพราะถูกยิงถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้หน้าดูต้องมีแผนพ่อตา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแดนเซอร์ด้านล่างก็ไม่เบานะเนี่ยสุดยอดมาก เฮ้ย รับสมัครแดนเซอร์เพิ่มไหม ชื่นใจไหมจ้า พอเขาว่าจะมาขอ เดินแม่เดินหัวรอนี่ละน้องผู้หญิงหน้าเออไม่หน้าตาจงชิม รักเก่าน้องเป็นเสน่ห์เดียวเออ
ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันนะครับที่ลพบุรีครับผม
เดินทางมาถึงลพบุรีแล้วนะครับผมกับงานอยู่แถวๆ ศาลพระกานะจะเป็นสวนสนุกบ้านผีสิงนะครับบ้านลมปลาโป่งต่างๆนะลูกค้าก็สั่งมานี่ครับกับชุดนี้นะครับ ร้าน stom นะครับ sound system นะครับผมก็ ระบบเสียง 21 นิ้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอฟังเสียงกันนะครับก็เดินทางกันมาถึงแล้วนะครับผมก็ ชุดนี้ก็ 100,000 ประมาณ 150,000 บาทนะครับผมก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับทั้ง mix ตัดเสียงทั้งอะไรนะครับติดตามชมกันฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สายเสียบ ถ้าสายเสียบเนี่ยมันเริ่มจะร้อนๆหน่อยๆต้องเปลี่ยนเบอร์